เฮ้ย เอ้ย โอ๊ย เฮ้ยหายใจไม่ออกเลยกูหายใจไม่ออก เห็นเมื่อคืนละท้อแท้เหลือเกิน ท้อแท้จริงๆขอเช็คเสียงก่อนขอเช็คเสียงก่อนนะ ขอเช็คเสียงก่อน โอเค เสียงพร้อม เสียงพร้อม อ่ะเสียงพร้อมละเสียงพร้อมละโอเคมา เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยเกม ลิเวอร์พูลนะครับ ออกไปเยือนกาลาตาซารายนะครับผมโอ้โห ช่วงนี้มันเศร้าซอยขนาดนี้มา2เกมติดเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชวนคุยกันเรื่องนี้กันนะครับผม ชวนคุยเกมเรื่องนี้กันนะ เอ้ยหัวเราะกลบเกลื่อนชีวิตขมๆนะ ชีวิตขมๆช่วงนี้นะ อ่ะโอเค วันนี้เราจะมาพูดถึง เกมของลิเวอร์พูลนะครับผมที่เจอกับ กาลาตาซารายนะอ่ะขออนุญาตนะขอฟังเสียงก่อนนะ โอเคโอเคอ่ะเสียงชัดอยู่เสียงชัดอยู่ ท้อแท้เหลือเกิน จับตรงไหนโดนตรงนั้น จริงพูดถึงใครโดนตรงนั้นเลย อ่ะโอเค บอกก่อนเลยนะครับว่า เกมนี้นะสิ่งที่เสียหายที่สุดที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับ รู้สึกว่า จะมองว่ามันเป็นเรื่องดีมันก็คงไม่ใช่อ่ะแต่ถ้าเริ่มตอนนี้ก็ถือว่าได้แต่ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนั่นก็คือ การบาดเจ็บของอลิสันเบเกอร์ครับ โอ้โหเรื่องนี้ถือว่าเสียหายสุดๆถือว่าเสียหายมากๆเลยนะครับที่อลิซงเราเจ็บนะ เป็นเรื่องที่ ปวดหัวจริง นะแล้วก็ไม่รู้จะเจ็บยาวขนาดไหนนะครับตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับผมแล้วก็ต้องพูดเลยนะครับว่าการเสียอลิซงเนี่ยมันเหมือนเสียงกำแพงหรือ กระดูกสันหลังของทีมเลยนะครับโดยเฉพาะในแนวรับไม่งั้นเราโดนไป โดยเฉพาะเกมหลายๆเกมนะอย่างเช่นเกมคริสตัลพาเลซครั้งล่าสุดนะโอ้โหผมว่าโดนประมาณอย่างน้อย 3-4-0 นะ เมื่อวานก็เหมือนกัน พอไม่มีอลิซงเป็นไงล่ะทีนี้หลังจากนี้ลำบากแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่อลิซงเล่นดีที่สุดเลย ดีที่สุดเลยเหมือนกันเล่นดีมาหลายนัดแล้วครับอลิซงเป็น Man of the Match ก็ว่าได้นะถ้าไม่งั้นลิเวอร์พูลโดนไปแล้ว นะ คนต่อมานะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเตเต้ครับ โคนาเต้ของเราเองครับเตเต้น้องรักนะครับผม โอ้โหเตเต้ คือ ช่วงนี้ผมพูดเลยนะครับว่าเตเต้อาการหนักแล้วนะอาการหนักมาหลายเกมแล้วนะ หลังจากฟอร์มหลุดช่วง เกมนิวคาสเซิลนะนี่กลับมาร่างเดิมแล้ว กลับมาร่างเดิมเหมือนตอนนิวคาสเซิลอีกแล้วคือหลุดแบบโอ้โห ประกบไม่ดีการตัดสินใจไม่ดีจ่ายบอลไม่ดีสอดรับไม่ดี เข้าสกัดไม่ดีมีทุกอย่างเลยครับที่กองหลังไม่ควรมี เตเต้เรามีนะครับผมแล้วปัญหาที่มันหนักที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีตัวที่มันแบบ แทนโกนาเต้ได้หันไปก็จะมีแต่โจรับจบครับ แล้วก็นั่นก็เสียวเหมือนกันครับว่าลงมาจะเจ็บไหมเนี่ยเพื่อนเฮ้ย นะนั่นก็เสียวเหมือนกันขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะครับผม โอเคเสียงปกติอยู่ นี่คือคนที่ ชวนดูน่าปวดหัวที่สุดเลยอะณตอนนี้นะในแดน ในตัวรับกองหลังตัวรับทุยพูดไม่ถูกแหละ คือดูน่าปวดหัวสำหรับเกมรับนะครับของลิเวอร์พูลตอนนี้ ผมว่าเตเต้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับถ้าตอนนั้นมีได้ เกฮีมานะผมว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า สมาธิเขาหายเพราะว่าเรื่องของการต่อสัญญาหรือเปล่านะ แต่ยังไงก็ต้องให้กำลังใจเตเต้จังไปครับผม โอ้ท้อแท้เหลือเกินนะครับส่วนลูกพี่ฟันไดก็ยังคงเส้นคงวานะครับผมเป็น แนวรับที่ยังไว้ใจได้นะครับแต่ว่าจะให้มาหวังว่า ฟานไดจะมาแบกโคนาเต้ <laughs> ฟานไดไม่ได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ โอเคครับส่วนคนต่อมานะครับเคอร์เคสฝั่งซ้ายสำหรับผมแล้วนะครับเคอร์เคสในเกมนี้นะไม่บวกไม่ลบไม่ให้คุณไม่ให้โทษไม่ให้อะไรทั้งนั้น มีก็ได้ไม่มีก็ได้แอบรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าที่ อันนี้จะหาว่าเข้าข้างบอสก็ได้นะเพราะว่าผมก็จะมีมุมที่ผมไม่ได้เข้าข้างบอสเลยแม้แต่นิดเดียว ต้องพูดอย่างนี้เลย แต่อันนี้เพื่อความแฟร์นะมองแบบผมพยายามมองเข้าข้างแล้วกันเพราะหลังจากนี้มันจะมีหลายเรื่องที่ผมไม่เข้าข้างเลย นะ มองในมุมของเคอร์เคสนะ อ้าวสวัสดีครับพี่นิพนธ์สวัสดีนะครับ ที่ผมคุยกับแอดวันแรกต้องกองหลังเท่านั้นจริงครับพี่นิพนธ์ ผมมอบตัวแล้วครับผมยอมแล้วพี่ อันนี้ยอมจริงใช่กองหลังนี่ตอนนี้มีปัญหาจริงอ่ะ สำหรับผมนะเคอร์เคสนะตอนนี้ปัญหาหนักหรือเปล่าสำหรับผมบวกลบ แล้วผม ก็แอบคิดว่าเอ้ยอาจจะเลือกโรบินสันไหมเมื่อวานผมพูดก่อนเกมไปนะว่า เฮ้ยเราควรจะเลือกโรบินสันก่อนไหมแต่อ่ะ ขอพูดแบบอ่ะอาจจะดูเข้าข้างนิดนึงก็ได้ว่า เขาอาจจะเอาโรบินสันเนี่ยไปในเกมเชลซีก็ได้เพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่ เกมนี้ถามว่ายูฟ่าเล็กไหมไม่เล็กแต่เพียงแค่มันมีโอกาสเขาเรียกว่าไงเราจะทดลองเกมตอนนี้ได้เพราะว่า ผมเชื่อว่าโอ้โหถ้าลิเวอร์พูลตกรอบแรกของยูฟ่านี่เราหนักจริงๆนะ คือเรายังสามารถปรับได้ยังแบบนู่นนั่นนี่หน้างานได้นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วง เกมแรกๆของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมก็เลยมองว่าโอเคอะให้เคอร์เคสลงได้นะไม่ติดนะ เพราะว่า แต่มีวงเล็บนิดเดียวว่าถ้าเกมหน้าโรบินสันไม่ลงอันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วบอส ดีๆบอสชักไม่ไหวแล้วบอสชักไม่ดีแล้ว นะในมุมมองผมนะ ส่วนแบ็คขวาอ่ะเป็นฟิมปงนะครับผมแต่พอเล่นจริงๆไปนะฟิมปงเนี่ยดันสูงครับแล้วโซโบลงมาข้างล่าง แทนเป็นแบ็คขวานะสำหรับผมฟิมปง ถามว่าเล่นแทนตำแหน่งซาร่าพอได้ไหมแค่พอได้ แค่พอได้เหมือนกันเลยครับผมเหมือนเคอร์เคสเลย ไม่ให้คุณไม่ให้โทษไม่ให้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้จะให้อะไรดี คือบางทีมันก็โอ้ย แต่เข้าใจที่ต้องพักซาร่าเพราะว่าเกมเชลซีสำคัญมากนะครับผมจริงๆแล้วมันสะสมอันดับ โอเคก็ยังมีโอกาสใช่ครับพี่นิพนธ์อันนี้ผมเห็นด้วยครับผม นะ ซึ่งผมเลยมองว่าอ่ะซิมปงผมไม่บวกไม่ลบแล้วกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดหลังจากนี้เลยนะ นั่นก็คือผมไม่เห็นด้วยที่เอาโซโบมาแบ็คขวาแล้วครับผม เหตุผลเพราะอะไรล่ะครับผม เหตุผลต่อไปนี้คืออ่ะเดี๋ยวผมขอไล่เรียงอย่างนี้ เหตุผลต่อไปนี้ก็คือผมต้องการเห็น โซโบกลับไปเล่นตำแหน่งของเขา เล่นเบอร์10เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม เพราะว่าตอนนี้สมดุลของลิเวอร์พูล ในแกนหลักของทีมอะโดยเฉพาะกองกลางอะมันเสียครับผม มันเสียครับมันเสียเลยมันเสียเลยเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไปนะ ผมขอย้ายมาเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยต้องพูดกันขมวดปมตอนจบนะครับผม โอเค เรื่องต่อมานะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับอ้าวทำไม โอเคเจอแล้ว เรื่องต่อมานะครับ สิ่งที่ผมมา ไม่เห็นด้วยแล้วกันไม่เห็นด้วยเลย คือการจับ คือต้องพูดว่าหลังจากเนี้ยถ้าลิเวอร์พูลอ่ะ ยังทดลองอยู่อ่ะผมว่ามัน เข้าใจตอนนี้มันอยู่ในระหว่างช่วงเซตระบบ เข้าใจบอลนะเข้าใจจริงๆ แต่ตอนนี้มันเหมือนเรายังหา11ผู้เล่นให้ลงตัวไม่ได้ แล้วปัญหา ต่อไปนี้ก็คือ ความเสียหาย ในเกมเมื่อคืนเนี่ยก็คือแน่นอนครับอาริซงชัวร์และเอติติเก้อีก สมมุติว่าถ้าเอติติเก้เจ็บ รู้ไหมคนที่จะไม่ได้เฉิดฉายแล้วผมว่าแฟนลิเวอร์พูลแถหลายๆคนน่ะอยากให้เขามาเฉิดฉายในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง ปีกซ้ายครับ นั่นก็คือ เฟียโก้เคียซ่าซึ่งถ้าเคียซ่าเนี่ยสมมติถ้าเอติติเก้เจ็บเคียซ่าอยู่ไหนครับอยู่บนเหมือนเดิม แล้วก็นั่งสำรอง คำถามมีอยู่ว่าถ้าเคียซ่าอยู่บนเล่นได้ดีไหมก็ได้แต่เขาจะไม่เฉิดฉายเท่ากับปีกซ้ายโหเวลาเคียซ่าแล้วดูเล่นปีกซ้ายนะโอ้โหมันวูบวาบมันแบบ เฮ้ยมันดูน่าสนใจแต่พอไปจับเขาเล่นข้างบนเนี่ยมันความอันตรายของเขามันหายไปและเนี่ยถ้าเอติติเก้เจ็บ เคียซ่าก็จะไม่เล่นซ้ายก็ต้องเล่นหน้าบนอยู่ดี เพราะว่าก็ต้องมาแทนอีซักเพราะอีซักก็จะเล่น90นาทีก็ไม่ได้อีกโอ้โห คือเหมือนมันแบบมันพลุงพลังไปหมดเลยอะมันพลุงพลังไปหมดเลย นะครับผม แล้วก็ เอาจริงๆนะตอนเนี้ยผมเริ่มรู้สึก คือตอนแรกอะผมไม่เห็นด้วยกับลูนี่นะแต่ลูนี่พูดมา2ครั้งแล้วและครั้งล่าสุดเมื่อวานเขาก็พูดว่า เวียตอะไม่ใช่ไม่เก่งนะเก่งซึ่งผมเห็นด้วยเก่ง แต่เขาไม่เห็นด้วยว่าตอนนี้ให้เวียตเนี่ยเป็นตัวหลัก ควรให้เวียตเนี่ยนั่งรอและเรียนรู้เกมไปก่อน แล้ว เพราะว่าตอนนี้เหมือนเวียตอะ ทำลายสมดุลอันนี้ลูนี่พูดนะทำลายสมดุล กองกลางหมด เชื่อไหมผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือ เวียตเล่นเกมรับไม่ได้เกมรับเวียตไม่ดี ตอนนี้นะครับเวียตเนี่ยอาการหนักเหมือนกันเพราะว่าการตัดสินใจไม่ดีการออกบอลไม่ดีคิดช้าพลิกบอลไม่ได้ ไม่ต้องไปพูดถึงแบบไอ้ killer pass นู่นนั่นนี่เอาแค่เวียตตอนเนี้ยสำหรับผมอะเวียตอะดีกว่าโจนนิดเดียว แต่ข้อเสียของเวียตน่ะที่อาจจะอ่อนกว่าโจนอีกนิดนึงก็คือ เวียดอะนะตอนนี้ปัญหาของเวียดนะ ปัญหาของเวียดเลยนะ เวียดเล่นเกมรับไม่ได้เพื่อน โอ้ ท้อแท้เหลือเกินเวียดเล่นเกมรับไม่ได้เกมรับไม่ดีวิ่งลงช้าไปหมดเลย สวัสดีพี่วรพลด้วยนะครับพี่วรพลด้วยนะครับพี่ก้องสวัสดีนะครับผมว่าเราต้องกล้าเล่นกล้าเข้า กลางเรา นิ่มมากโอ้โหนิ่มจริงครับผม นิ่มจริงพี่ก้องโหผมดูแล้วผมก็ ท้อแท้เลยอ่ะโอ้ตื่นมาดูแล้วแบบอะไรวันนี้เฮ้ยเพื่อน มันท้อแท้จริงๆนะ ผมเลยมองว่า เฮ้ยผมเริ่มเห็นด้วยกับเวนรูนี่แล้วนะแต่อาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมดนะแล้วก็เวนรูนี่เขาก็ไม่ได้แบบตำหนิเวียดนะแต่ผมว่าเวนรูนี่เนี่ย เขาพูดแล้วเดี๋ยวผมจะขมวดปมสิ่งที่เจมี่คาราเกอร์ก็ให้ความเห็นเหมือนกันนะในตอนท้ายนะครับผมอ่ะ ไปกันต่อ ตอนนี้สำหรับผมอ่ะ มันเหมือนนักเตะทุกคนเลยนะถ้าปีที่แล้วถ้าเราดูกันนะ ฤดูกาลที่แล้วอะ สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่เห็นเลยนะ แต่ปีนี้เราเห็นเยอะเลยนะ นักฟุตบอลมันเหมือนแบบมันยังเซตกันอยู่ช่วงเนี้ยเวลามันจ่ายบอลมันยังไม่รู้ว่ามันต้องวิ่งไปตรงไหนแต่เมื่อว่าแต่ฤดูกาลที่แล้วอะ ใช้คำว่าแตะไปอะบางจังหวะเช่นแบบไขว้หรือออกบอลที่แบบ คู่แข่งไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะออกบอลแบบรูปแบบเนี้ยนักเตะมันวิ่งไปรอแบบรอรับกันได้เลยแต่ตอนเนี้ยจ่ายกันบอลตรงๆอะนักเตะมันเหมือนแบบเฮ้ยสอนรับกันไม่ได้อะ และนี่คือปัญหาของลิเวอร์พูลที่บอลง่ายๆอะบอลที่แบบยืนกันเฉยๆแล้วจ่ายอะ บางทียังจ่ายก็ไม่ถึงเลยบางทีก็จ่ายเสียจ่ายง่ายจ่ายแบบไม่ถึงตัวมั่งเกินมั่งเลยมั่งผมเลยรู้สึกว่า ตอนนี้นักเตะของเราโดยเฉพาะแผงกองกลางถึงกองหน้าปัญหามันคือนักเตะมันเหมือนแบบ ยังงงๆกับการจ่ายฟุตบอลกันเองอ่ะ ผมเลยมองว่า มันก็คือประเด็นที่2ต่อมาก็คือเรื่องของกองกลาง ผมยังอยากให้ ตอนนี้เข้าเลยก็ได้ อยากให้กาเฟนแบก แล้วก็แม็กคาลิสเตอร์ยืนเป็นกองกลาง กึ่งรับแล้วให้โซโบวิ่งไปอยู่ข้างหน้าเลยเบอร์10เหมือนเดิม แน่นอนโซโบเนี่ย ใช้คำว่าไม่สามารถออกบอลได้เท่ากับเวียดแน่ๆแต่สิ่งที่มันจะได้กลับคืนมาก็คือสมดุลตรงกลางที่ลิเวอร์พูลนั่นคือจุดแข็งของลิเวอร์พูลในปีที่แล้ว นะปีแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย สมดุลตรงกลางตรงนี้ดีมากมีเวียดไม่ใช่ทุย มีโซโบ มีโซโบ มีกาเฟนแบก มีแมคคาลิสเตอร์3ตัวตรงกลางที่ยืนกันแน่นๆเลยนะยืนกันแน่นๆเลย นะครับ แน่นอนครับสิ่งที่โซโบทำจากเวียดไม่ได้ ก็เรื่องของการออกบอลที่แบบมี clean pass แต่ถามว่าตอนนี้ เวียดทำได้ไหมเวียดก็ทำไม่ได้ ออกบ้างไม่ออกมั่ง แต่สิ่งหนึ่งที่จะชดเชยได้เลยก็คือพละกำลังในการวิ่งขึ้นวิ่งลงเพราะตอนนี้พอเอาเวียดลงมาทำอ่ะ เอาเวียดลงมามันเหมือนผมนึกถึงตอนลิเวอร์พูลตอนที่มีเจอร์เก้นคล็อปอ่ะ แล้วเอาเตียโก้คันตาร่ามาที่ได้แชมป์มาแล้วเอาเตียโก้คันตาร่ามายกระดับทีมอ่ะ แล้วพอยกระดับทีมอ่ะ ทีมมัน สมดุลตรงกลางมันพังเละเทะหมดเลย สุดท้ายก็ ไม่รู้มันดีหรือไม่ดีเตียโก้เจ็บอ่ะลิเวอร์พูลกลับไปเล่นเหมือนเดิม แต่ตอนเนี้ยเวียดกำลังทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวสมดุลตรงกลางอ่ะขอ3ตัวนี้ก่อน ในมุมผมนะ ผมอยากให้นักเตะ ปรับเพื่อสโมสรแต่ตอนนี้ผมกำลังรู้สึกว่าทีมเนี่ยกำลังปรับเพื่อเวียด ทั้งอิสระนะเดี๋ยวซ้ายมั่งเดี๋ยวขวามั่งเดี๋ยวนู่นนั่นนี่มั่งเพราะตอนนี้อ่ะเท่าที่ดูนะ ในกราฟิกเนี่ยเหมือนเล่นทางขวาเลยจริงๆไม่ก็หุบมาตรงกลางอยู่ดีแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ เราเหมือนพึ่งเวียดแล้วเวียดเองอ่ะ ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ฉะนั้น ทีมต้องการแต้มนะเพื่อนนะ สมดุลตรงกลางตรงนี้เสียเพราะว่า ถ้าเพื่อนลองดูคิดดูนะ เวลามีโซโบอ่ะอยู่ตรงกลางเบอร์10อ่ะเขาจะวิ่งไล่เขาจะวิ่งช่วยเขาจะวิ่งนู่นนั่นนี่อย่างน้อยๆอ่ะถ้ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยโซโบวิ่งมาก่อนคนแรกเลยเพื่อ ตัดเกมตรงบริเวณตรงกลาง หรือว่าตรงบริเวณ เขตโทษของคู่แข่งก่อนแล้วกาเฟนแบกหรือแม็กซิสเตอร์จะวิ่งเข้ามาช่วยแต่ตอนเนี้ย พอเป็นเวียดอ่ะเวียดกระแทกก็ไม่ได้จ่ายบอลติดแล้วเวียดก็วิ่งแต่ก็ มันไม่เหมือนโซโบที่แบบคึกเป็นม้าเพื่อนเอ้ย นะ หลังๆบอลหลุดจากกลางกับตันวิ่งประคองจนนั่นถูกใช่พี่นิพนธ์ คือมันท้ออ่ะตอนนี้ผมเลยมองว่า ไม่ได้บอกว่าเวียดผิดนะแต่เวียดยังไม่เข้าระบบและผมรู้สึกว่าสมดุลตรงกลางตอนนี้ เราต้องเอาก่อนเราต้องเอาก่อนนะ นี่คือเรื่องต่อมานะครับผม และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เราไม่เรียกว่าเสียดีกว่าเมื่อวานน่ะเท่าที่ผมดูเราได้ลูก set piece หลายๆลูกนะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ คือตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เมื่อวานเนี่ยผมฟังอันเนอร์สล็อตนะเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาอะให้ความสำคัญกับลูก set piece นะ เขาติวเรื่องนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนกันพอๆกับการแบบ แท็กติกอะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนะโคนาเต้เพื่อน ยังทำฟาวล์เขาอยู่เลย เวลาแบบว่าเราได้ลูก set piece คำถามมีอยู่ว่า เราทำยังไงให้ผู้เล่นเราเป็นแบบนั้นวะ อันนี้งงจริง อันนี้งงจริงบอกเลยอันนี้งงจริงค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับ กับ ลูกตั้งเตะลูก set piece ที่เรา เมื่อวานสมมุติถ้าเป็นอาร์เซนอลนะผมว่าอาร์เซนอลอย่างน้อยมีลูก2ลูกอ่ะ แต่เมื่อวานไม่ใช่อาร์เซนอลไงเป็นลิเวอร์พูลไง ลูก set piece เราได้มา เราเสียฟาวล์ด้วย ยิงไม่ได้ด้วยไม่มีโอกาสด้วย เฮ้ย สมกับชื่อคลิปนี้จริงๆนะว่าบ่นกันหลังเกมนะต้องขออภัยนะครับผม <laughs> โอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมอ่ะ มองว่าเราอาจจะโทษเขาไม่ได้นะแต่ครึ่งหนึ่งแน่นอนเขาผิดแน่ๆผมรู้สึกว่าวันไหนเนี่ยกราเฟนแบกเล่นไม่ออกเลยนะ วันนั้นทีมจะแพ้2นัดแล้วนะที่ผมเห็น ที่เห็นแล้วว่ากราเฟนแบกไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยนะแต่เล่นไม่ออกใช้คำว่าเล่นไม่ออกสมดุลตรงกลางแย่เลยทุกที ผมเลยมองว่าตอนนี้สมดุลตรงกลางอ่ะต้องโซโบดันเบอร์10เหมือนเดิมดีกว่า แล้วเวียดอ่ะมานั่งรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนเลยรอแบบว่าเฮ้ยซึมซับก่อนซึมซับก่อนคือไม่ต้องไปสนใจเลยโอ้โหค่าตัว100 กว่าล้านก็ช่างมันเถอะ ถ้าสุดท้ายแล้วค่าตัว100 กว่าล้านแล้วมันทำให้ระบบมันเสียสมดุลบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มาล่าแม่มดนะว่าเอ้ยเวียดทำไม่ดีนู่นนั่นนี่ไม่เกี่ยวนะแต่กำลังบอกว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเวียดยังไม่สามารถปรับตัวได้ เฮ้ยให้นักเตะปรับเพื่อทีมเถอะเพราะตอนนี้ผมกำลังรู้สึกว่าทีมเนี่ยกำลังปรับเพื่อเวียดนะซึ่งมันไม่ถูก นะ มันไม่ถูกผมก็เลยมองว่า ถ้ากาเฟนแบกโซโบแมคคาลิสเตอร์เล่นกันเหมือนเดิมอ่ะผมว่าโอเคกว่าและอาจจะสอดแทรกเวียดหรือโจรก็ได้ นะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แล้วเรื่องต่อมานะครับผมอันนี้อย่างที่บอกไปครับผมคิดเหมือน นะเจมี่กาลาเกอร์กับเวลูนี่นะว่าสมดุลตรงกลางเนี่ยตอนนี้มันเสีย นะครับ เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์นะแล้วก็โอ้โหซัดลิเวอร์พูลดุเดือดเลยเจมี่นะ set piece พี่ก้องบอกว่า set piece ทั้งรับทั้ง ไม่มีพิษสงเลยครับยุคคล็อปจริงพี่ก้องจริงอันนี้เห็นด้วย โอ้โห คือ set piece แบบถามจริงทำไม set piece มันแบบ มันปวกเปียกขนาดนี้วะเพื่อนเอ้ย set piece มันดูแบบสำหรับผมนะมันง่อยแบบ เราเคยมีจุดแข็งในเรื่องนี้แต่ปีนี้โอ้โหเราจุดอ่อนมากๆนะครับลูก set piece อ่ะผมว่าลูก set piece เราแย่เลยเราแย่เลยพี่ก้องอันนี้เห็นด้วยครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปครับสมดุลตรงกลางที่นะเจมี่กาลาเกอร์พูดอ่ะเอาจริงๆผมนี่ผมเห็นด้วยแล้วนะผมเห็นด้วยเลย แต่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งกับเวลูนี่นะว่าให้ drop แล้วผมก็เห็นด้วยกับ นะเจมี่กาลาเกอร์ว่าเขาควรอาจจะต้อง drop เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องปรับอะผมเชื่อว่าอาร์เนอ สล็อตอะเขารู้อยู่แล้วล่ะเขาต้องเห็นอะไรอยู่แล้วล่ะ แต่สิ่งที่ผมกังวลแล้วกัน แน่นอนครับซ้ายเนี่ยผม ก็ยังรู้สึกว่า อาจจะให้กักโปเป็นตัวหลักก่อน แล้วถ้าไม่ดีเปลี่ยนเลยเอาลีโอลง นะซ้ายเนี่ยไม่ควรจะเป็นเวียตอีกแล้ว ไม่ควรเลย เวียตเนี่ยต้องพอสักทีซ้ายเนี่ย พักไปเถอะเรียกความมั่นใจแล้วยิ่งเขาลงแล้วเขาเล่นไม่ดีเล่นเขาไม่ดีเท่าไหร่อ่ะความกดดันเขามันจะทวีคูณขึ้น ผมว่าให้เขานับหนึ่งดีกว่าเพราะตอนนี้ความรู้สึกเขาอ่ะมันน่าจะติดลบแล้วให้เขานับหนึ่งก่อนดีกว่าเริ่มสู่แล้วนับหนึ่งใหม่ดีกว่า set zero ดีกว่าเพราะไม่อย่างนั้นนะความมั่นใจของนักเตะมันจะยิ่งแย่ลงไปอีก แล้วตอนนี้อีซัก ผมว่าอีซักก็เริ่มกดดันเหมือนกันเพราะเขายิงไม่ได้แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตัวที่ซื้อมาใหม่ตอนนี้ที่เข้าตาอยู่ไม่แค่คนเดียวก็คือเอติติเก้ นอกนั้นนะ ท้อแท้ชิบเป๋ง ตอนนั้นก็เนี่ยเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะอาการทรุดๆทรงๆนะแล้วถ้ามุดเสาร์นี้นะลิเวอร์พูลนะ แพ้อีกนะโอ้โหผมนึกไม่ออกเลยเอาจริงๆผมอยากให้เบรกทีมชาติตั้งแต่วันนี้เลยนะ ให้เขา set zero กันก่อนนะแล้วก็เผื่ออาจจะชงเขาจะกลับมาทันนะ คือโอ้โหเอาจริงๆอยากให้แบบเบรกทีมชาติแล้ว เพื่อนๆคิดดูนะสมมตินะ แพ้เชลซีแล้วเบรกทีมชาตินะความมั่นใจแม่งจะยิ่งแย่ลงไปอีก แล้วพอกลับมาเจอใครอ่ะเจอแมนยู เอาสิเจอแมนยูเพื่อนๆคิดเอาแล้วกัน คือเอาแล้วกันว่าหลังจากนี้จะยังไง เอาละก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่อยากจะมาชวนคุยนะครับและเพื่อนๆที่เห็นยังไงก็ฝาก Comment ใต้คลิปนี้ทีนะครับผม นะเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมาดูกันครับว่าเราจะมาบ่นหลังเกม หรือเราจะมาอวดกันหลังเกมอ่ะก็ต้องมาดูกัน <laughs> นะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณพี่นิพนธ์ขอบคุณพี่วรพลขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคแล้ว เราเจอกัน วันเสาร์นี้นะเดี๋ยวผมจะมา stream นะแล้วเรามารอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลเราจะเป็นยังไงครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับผม